สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ร้านขาหมูจิ้งนำนางรองค่ะ
ขาหมูอันดับหนึ่งของนางรอง
ของ
ครับใช่ของประเทศไทย
ประเทศเลย
ทานแล้วครับนี่
ขาหมูตอนนี้พิกัดอยู่ตรงแถวไหนคะ
กินตั้งนานแล้วครับ
ตรงข้ามกับที่ไหนคะคุณแม่
ธนาคารออมสิน
ธนาคารออมสิน
search ใน Google เจอแน่นอนฮะขาหมูนางรอง
นะคะ อันนี้คือเจ้าของร้านนะคะ เป็นญาติกับบอสด้วยนะคะ แวะมาได้นะคะ ตอนนี้มีกาแฟ
มีอะไรมาฝากบ้าง
มีโกโก้ มีมอคคาโน่นะคะ ทุกอย่างวางเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับใครที่เห็นไลฟ์นี้นะคะ มาซื้อได้เลยที่
กินมาจาก
บูธนะคะ ที่บูธนางรองนะคะ จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ทักเข้ามาที่โกมิ่งได้เลยค่ะ หรือว่าทักเข้ามาที่ในเพจขาหมูจิ้งนำได้เลยใช่ไหมคะโกมิ่ง
ใช่
ทักเข้ามาได้เลยนะคะ ตอนนี้สินค้าลงเต็มเลยนะคะ ใครที่ผ่านมาแถวนี้แวะซื้อได้เลยจะได้ไม่ต้องเสียค่าส่งนะคะ นี่ค่ะ สินค้าวางที่เชลฟ์เต็มเรียบร้อยแล้วนะคะขาหมูจิ้งนำนางรองค่ะวันนี้นะคะ ลูกค้าเยอะมากๆนะคะ มีบริการให้อาหารนะคะ มีขาหมูแพ็คกลับบ้านแบบนี้ด้วยนะคะ ใครสนใจขาหมูแพ็คกลับบ้านแบบนี้ได้ด้วยนะคะ นี่ สามารถเก็บไว้ได้ในตู้เย็นนะคะ
ปิด
แช่ฟิตไว้เก็บไว้ได้ในตู้เย็นนะคะซื้อกลับบ้านได้นะคะ
ให้เย็นก่อนแล้วแช่
แล้วก็สามารถที่จะรับประทานอาหารสั่งล่วงหน้าเลยลูกค้าเยอะมาก ลูกค้าเยอะมากค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้ามานางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ แวะได้เลยค่ะขาหมูจิ้งนำกับกาแฟแม่มดค่ะ